ตัวของเราเราลิขิตชีวิตนี้ ใช่ภูตผีเทวาอย่าสงสัย ใช่หลวงพ่อหมอดูหรือผู้ใด ดีชั่วไซเกิดจากกรรมเราทำเอง อดีตการผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรวจให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของนายมานพ พีพืช ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลา 6 จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของนายมานพ พีพืช จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง แต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้นทางคณะท่านเจ้าภาพ ได้ประสงค์ที่จะได้มีการทอดผ้าบังสุกุลเพื่อเป็นการอุทิศบุญกุศล เป็นครั้งสุดท้ายให้กับผู้วายชน นะครับ ก็ จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล ได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวน9ชุด แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับตามกำหนดการก็จะได้ทำพิธีประชุมเพลิงในเวลา 17 นาฬิกา ครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการทอดผ้าบังสุกุลครับ สำหรับผ้าในชุดแรกนะครับจะขอเรียนเชิญทางคณะ ครอบครัวโดยการนำของคุณสมมารีพีพืชได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ และขอกราบนิมนต์ท่านพระปลัดสมบัติสมจิตโตท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ครับเรียนเชิญเลยครับทางคณะครอบครัวนะครับครอบครัวของผู้วายชนขึ้นด้านบนเลยครับ ผ้าในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณน้าเงินคุณน้าอุสาผ่านแก้ว ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระดอกดินวชิระมโน ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ
ล้ม3-4 คนแล้วนะ
ไม่ถูไงทำไมไม่ถูให้เขาล่ะ ฝนมันก็หยุดแล้วไม่ใช่เหรอ
โวยวายเก็บ
ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณทองพูนและคุณสุพันธ์พรหมบุตรสองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระอภิชาติอภิชาโต ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ
เอา
ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณทองพูนและคุณสุพันธ์พรหมบุตรสองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระอภิชาติอภิชาโต ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณพระวรรณาพีพืช และคุณชัดชัยบุญเต็ม ประธานนายกองค์การบริหารส่วนตำบล อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสมเนียงประภาทโร ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญเฒ่าแก่ช่างทองบุญช่วย และคุณทองสุข ควรหัดสองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระทองเจือนาถปัญโย ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญเท่าแก่ช่างทอง คุณชำนาญเทียนเรือง และคุณสุเทพ วิจิตรานนท์สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระพงษ์พันธ์ทิติวังโส ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญเท่าแก่ช่างทอง คุณประเสริฐชื่นตระกูล และคุณอดิศักดิ์ชวเมธีสองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสมศักดิ์อุติสโก ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญเท่าแก่ช่างทอง คุณสมชาย และคุณสุพจน์แดงสกุล สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ
ตอนนี้ที่มันเยี่ยวบ่อยเพราะอะไรหนึ่งกินน้ำเยอะสอง มันไม่ได้ถ่าย
ไม่ของยังไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
สู้ยัง
ไม่ได้
ท่าน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงท่านสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงษ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร กระผมจะขอกล่าวประวัติของผู้วายชนตามที่ทางคณะท่านเจ้าภาพ ได้เรียบเรียงนำมาถ่ายทอดให้กับบรรดาท่านที่เคารพได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัตินายมานพ พีพืช นายมานพ พีพืช เกิดเมื่อวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2519 บิดาชื่อนายแย้ม พีพืช มารดาชื่อนางดำ พีพืช มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด 12 คน ในปัจจุบันยังเหลือพี่น้องอยู่ก็คือ นาย วรรณา พีพืช นางทองมา รอดตาเสน นายมานะ พีพืช และ ผู้ที่ได้จากไปก็คือนายมานพ พีพืช เป็นบุตรคนที่ 12 นายมานพ พีพืช จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียน บุยายแลบ ตำบลมาบตะโกเอ็น อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ได้สมรสกับนางสมมารี พีพืช มีธิดาสองคนก็คือ นางสาวพัชรินทร์ พีพืช และคนที่สองนางสาวจุฑามาศ พีพืช นายมานพ พีพืช ประกอบอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานคร อุปนิสัยนั้น นายมานพเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีและเป็นคนสนุกสนานร่าเริง และเป็นผู้นำที่ดี ของครอบครัว มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ นายมานพมักจะไปทำบุญที่วัดอย่างสม่ำเสมอตลอดมา การเจ็บป่วยนั้น ได้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะลุกลาม ที่โรงพยาบาลศิริราช จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตได้จากไปที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ในช่วงเวลา 1:31 น.รวมอายุได้ 46 ปี นายมานพ พีพืช ได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลายที่นายมานพ พีพืชได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของนายมานพ พีพืช ให้ไปสู่สุขยังสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเทอญ เจ้าเกิดมาเพราะกรรมนำสิ่งสุข ดีชั่วคลุกชีวิตลิขิตฝัน ยืนสู้โลกสู้ชีวิตด้วยชีวัน แล้ววันนั้นต้องลาลับดับชีวี เรายังคิดถึงอยู่มิรู้หาย แม้รับกายให้สิ้นทุกข์สุขสดสี ขอกุศลนำดวงใจไร้ราคี สิ้นภพนี้สู่สวรรค์นิรันดร์เทิน ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบเพื่อไว้อาลัยในการจากไปของนายมานพ พีพืชเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่งขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่สามารถพรหมบุตร ผู้ใหญ่บ้านบุยแลบ ตำบลมาบตะโกเอนอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดพระไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์ หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถานนั้นขอให้ท่านขึ้นทางบันไดด้านข้างนะครับแล้วก็วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบน แล้วก็เดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับแล้วก็ขอเตือนนะครับว่าบันไดของฌาปนสถานนั้นทำด้วยหินแกรนิตนะครับอาจจะลื่นเพราะว่าตอนนี้ฝนก็มีฝนพรำๆลงมานะครับก็ใช้ความระมัดระวังด้วย ที่บันไดเราจะมีราวบันไดให้ท่านเกาะนะครับเพื่อระวังตัวเอง อย่างไรแล้วก็ขอให้ท่านได้ระวังตัวด้วยนะครับ แล้วก็ญาติๆนะครับทุกท่านได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้าเพื่อแจกของชำร่วยแล้วก็ขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขารไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ครับทางคณะ ท่านเจ้าภาพนะครับลูกหลานญาติพี่น้องของนายมานพ พีพืชผู้วายชน ต้องขอกราบขอบพระคุณ กับท่านผู้ใหญ่สามารถพรหมบุตรผู้ใหญ่บ้านบุยแลบตำบลมาบตะโกเอน อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในการทอดพระไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิง ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ นายมานพ พีพืช ก็หากแม้ว่าทางคณะ ลูกหลานญาติพี่น้อง นะครับของนายมานพ พีพืชผู้วายชนได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพ ตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้นอาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่านมีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะ ลูกหลานญาติพี่น้องของนายมานพ พีพืชผู้วายชนได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับจะได้เกรงใจ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทร์แล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของนายมานพ พีพืชเข้าสู่เตาเผาศพทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่าน หากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพ ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับและวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุล ยศตำแหน่งได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไป ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ครับแล้วก็ต้องขออวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้น จงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ